สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาในบรรยากาศนอกบ้านนะคะ ตอนนี้หิมะตกแล้วค่ะ ที่สวีเดนนะคะ ดูข่าวแล้วก็เศร้าใจมากนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่อิสราเอลตอนนี้ก็กำลังลำบาก ก็ฝากรัฐบาลช่วยรีบเร่งช่วยเหลือคนไทยที่อิสราเอลเร็วๆด้วยนะคะ และก็ฝากกำลังใจส่งกำลังใจจากสาวสุรินทร์จากสวีเดน ให้กับคนไทยทุกคนที่อยู่ในอิสราเอลด้วยค่ะ และก็ขอวิงวอนพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยปกปักคุ้มครอง คนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน และก็หลายๆชาตินะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนด้วยค่ะโอ้ยดูข่าวแล้วมันโศกเศร้าเสียใจสะเทือนใจมากค่ะ พี่น้องเอ้ย เห็นญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย โศกเศร้าเสียใจ เมื่อได้รับศพของลูกของหลาน พี่เข้าใจความรู้สึกดีค่ะ และก็ขอฝากให้นางสัพภเวสีลีน่าจังด้วยนะ ที่คุณพูดดูถูกคนจน ดูถูกแรงงานไทย ถ้าไม่มีแรงงานไทย ถ้าไม่มีคนจน คุณก็ไม่มีอาหารที่จะกิน คุณเป็นคนหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นพวกสัพภเวสี ทำไมถึงดูถูกเหยียบย่ำคนจน ดูถูกเหยียบย่ำแรงงานไทย คนในชาติตัวเอง แทนที่จะให้กำลังใจ แทนที่จะไปพูดให้กับรัฐบาลช่วยเร่งรัด ไปช่วยเหลือคนไทย ให้กลับมาที่ประเทศไทยอย่างปลอดภัย แต่คุณไปพูดเหยียบย่ำ และก็คุณไปทำร้ายจิตใจคนไทย ญาติพี่น้องของพวกเขา อย่างไม่เหลืออะไรเลย คุณเนี่ยมันเลวมาก สัพภเวสีลีน่าจัง คุณเป็นคนหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นพวกเปรตนรกสัพภเวสีร่อนเร่ หน้าตาคุณก็อัปลักษณ์ แถมทำตัวน่ารังเกียจ และก็ไปกินพริก ไปกินอาหารอะไรก็ใช้เครื่องปรุงของเขาน่ะ ไม่ให้เกียรติอาหารเลย ไม่รู้ ไม่มีจิตสำนึกเลย เทพริก เทน้ำตาล ไม่รู้จักคุณค่าของอาหารเลย นี่เขาเรียกว่าสัพภเวสีค่ะ มันไม่ใช่คน และก็ฝากถึงสื่อด้วยนะคะ อย่าไปให้ค่า อย่าไปให้แสงกับเปรตนรกสัพภเวสีลีน่าจังคนนี้ ตัวนี้ หรือว่าตนนี้นะคะ คนมันระยำมาก เป็นมนุษย์ให้ได้เสียก่อน ก่อนจะออกมาเห่าหอนนะ และฝากถึงรัฐบาลไทยด้วยค่ะ แรงงานไทยส่งเงินเลี้ยงดูศักดินาอำมาตย์เสนา ปีละ 300,000 ล้านบาทต่อปี พวกคุณควรที่จะดูแลพวกเขาอย่างดี และให้การช่วยเหลือเยียวยาพวกเขาอย่างดี และก็ให้มีจิตแพทย์ ช่วยดูแลญาติที่เขาโศกเศร้าเสียใจ และก็คนไทยที่เขาหลบหนีหนีระเบิด ที่เขาต้องตกใจขวัญหนีซีฟอร์ ให้มีจิตแพทย์มาดูแล เยียวยาหัวใจเขาด้วยค่ะ และฝากถึงนะคะ รัฐบาล คุณช่วยทำให้ประเทศไทยมีงานทำที่ท้องถิ่นด้วยค่ะ กระจายอำนาจให้ท้องถิ่น มีโรงงานทำต่างจังหวัดนะคะ ไม่ใช่กระจุกอยู่แต่ที่เดียว จะได้ให้คนไทยได้อยู่ด้วยกันกับครอบครัวอย่างอบอุ่น โดยไม่ต้องไปทำงานที่ต่างแดน จากลูกจากเมีย จากครอบครัว ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีความสุข อยากให้คุณรัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยมีทรัพยากรธรรมชาติ การปลูกผักและก็ทำการเกษตรได้ดี ไม่แพ้ชาติอื่น ขนาดอิสราเอลเขามีแต่ทะเลทราย ทำไมเขาทำได้ คิดสิคะคุณรัฐบาล ควรแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้แล้ว อยากให้คนไทยน่ะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกคนค่ะ ก็ให้คิดด้วย และก็ให้เปิดเสรีภาพทางความคิด ให้เด็กๆทุกคนได้เรียนฟรี จะได้ไม่ให้พ่อแม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย เขาจะได้เอาค่าใช้จ่ายนี้เอามาให้กับครอบครัวพาลูกๆพาไปเที่ยวให้ครอบครัวได้มีความสุข และการรักษาพยาบาล และรัฐสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุก็ช่วยให้ผู้สูงอายุทุกคนทั่วไทยนะได้รับอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ ไม่ใช่รับเฉพาะข้าราชการอย่างเดียว คนไทยก็คน และอย่าลืมนะคะแรงงานไทยน่ะเขาเป็นทัพใหญ่ที่เขาน่ะสร้างเศรษฐกิจให้กับคนไทย ถ้าไม่มีคนจน คนรวยก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คนรวยนะคะ จงช่วยกันนะคะ ให้กำลังใจกับคนจนด้วยค่ะ และก็จ่ายภาษีให้กับคนจนด้วยค่ะ ไม่ใช่มีงานสำคัญอะไรก็ไปถวายแต่คนข้างบน มันไม่ถูกต้องนะคะ ถามว่าคนข้างบนเนี่ยเขาช่วยกินเบียร์กินอาหารของคุณไหมคะ มีแต่คนจนๆนี่แหละค่ะ ที่เขากินอาหารของพวกคนรวย อยากให้คนรวยเจ้าสัวนะคะ ไปดูคลิปของคุณบอย ไปดูคลิปของคุณดานี่ว่าวอีสาน ที่เขาเป็นคนอิสราเอลค้าขายสินค้าไทยให้กับคนไทย แรงงานไทยที่อิสราเอลน่ะ ไปดูสิคะ คนไทยเขาช่วยสนับสนุนสินค้าของเจ้าสัว หมดเงินหมดทองบางครั้งน่ะ ซื้อแต่ละทีอะครึ่งแสนนะคะ และก็คนไทยน่ะสนับสนุนแต่สินค้าของเจ้าสัวทั้งนั้นเลยค่ะ อยากให้เจ้าสัวช่วยกรุณา เอาเงินช่วยเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ และก็อยากให้เจ้าสัวดูคลิปของคุณบอยทาง YouTube ไปดูดานี่ว่าวอีสาน คุณจะได้เปิดตาว่าเขาน่ะช่วยซื้อสินค้าของพวกคุณแค่ไหน และคนไทย แรงงานไทยทั่วโลกอ่ะ เขามีแต่สนับสนุนสินค้าเจ้าสัว ก็อยากฝากถึงเจ้าสัวในกะลาแลนด์ด้วยนะคะ ช่วยเอาภาษีนี้มาให้กับคนไทยบ้าง ทำรัฐสวัสดิการให้กับคนไทยมาก ไม่ใช่ไปถวายแต่คนข้างบน ครอบครัวเทวดา ถ้าคุณไม่มีคนจนช่วยสนับสนุนสินค้าของคุณ คุณก็ไม่สามารถรวยได้ ก็ฝากถึงเจ้าสัวด้วยนะคะ ให้ไปดูคลิปดานี่ว่าวอีสานของช่อง YouTube ของคุณบอยค่ะ คุณจะได้เห็นกับตาว่า คนจนนี่แหละที่ทำให้พวกคุณรวย ร่ำรวย และก็ฝากถึงเปรตนรกสัมภเวสีลีน่าจังด้วย เป็นคนให้ได้เสียก่อนนะ ให้คุณไปเป็นคน ให้ไปเป็นคนให้ได้เสียก่อน เหมือนกับว่ากระสือเร่ร่อน สัมภเวสีเร่ร่อน หน้าตาน่าเกลียดมาก แค่นี้แหละค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขค่ะ